ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยฮานอยนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุน ในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆพี่อ่านาคก็ไม่ได้แจ้งบอกเพื่อนๆพี่นะคะ คือเมื่อวานนี้นาคไปกรุงเทพนะคะเนาะตอนแรกนาคว่าจะได้กลับนะคะ แต่ทีนี้ก็คือไม่ได้กลับนะคะ แล้วนาคก็ อ่าไม่ได้เอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาสมุดที่นาคทำฮานอยน่ะไปด้วยนะคะเนาะนาคก็เลยไม่ได้ทำลงนะคะเนาะพอดีเมื่อวานนี้นาคก็ อ่าไปหาลุงหาป้านะคะ ที่อยู่กรุงเทพนะคะเนาะ แล้วทีนี้ก็ป้ากับลุงก็เลยว่ายังไม่ได้ให้กลับนะคะนาคก็เลยไม่ได้กลับ ปกตินาคก็จะกลับมาเปิดร้านตอนเช้าของวันอาทิตย์นะคะนาคก็เลยว่าจะมาทำแต่ทีนี้ว่าไม่ได้กลับนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำลงเลย นะคะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้ <laughs> วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ก็มีหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวนะคะเนาะก็เดี๋ยว มา ชมกันเลยนะคะเนาะหวยลาวเดี๋ยวนาคทำฮานอยเสร็จนะคะ เดี๋ยวนาคก็ลงหวยลาวนะคะเนาะ อันนี้นะคะก็ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนาคไม่ได้ทำลงนะคะ นาคขีดด้านล่างนี้นะ อ่าหวยออกนะคะสองศูนย์ สี่เลขล่างเก้าสี่นะคะสองศูนย์สี่เลขล่างเก้าสี่นะคะสองศูนย์สี่เลขล่างเก้าสี่น่าคิดว่าน่าน่าจะจดสถิติ ถูกนะคะ เดี๋ยว วันก่อนนี้สามหกเจ็ดเลขล่างเก้าแปดเดี๋ยวนะคะ สามหกเจ็ด สามหกเจ็ด เลขล่างเก้าแปดอ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็วันที่สองนะคะ วันที่สองหลุดหลุดสามสูตรนะคะ วันที่สองหลุดสามสูตร อันนี้ของวันที่สามคือเมื่อวาน วันนี้คือวันที่สี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะเพื่อนพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ ขยับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้วันที่สี่ สูตรหนึ่งได้สี่กับแปดนะคะ สูตรสองได้เก้าได้หนึ่งได้ห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ สูตรสาม ได้ศูนย์ได้สี่สูตรสี่ได้สามได้ศูนย์สูตรห้าได้หนึ่งได้สองสูตร หกได้ศูนย์ได้แปดสูตรเจ็ดได้ศูนย์ได้เก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน นี่ค่ะเพื่อนๆพี่เห็นไหมที่นางบอกว่าถ้าศูนย์ ศูนย์มันจะมานะคะ มันจะเว้นหนึ่งงวดสองงวดเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมศูนย์มาเลย แต่วันนี้มันสูตรเจ็ดอ่ะมันคิดคำนวณได้ศูนย์นะคะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะหกกับเก้าหกกับเก้าชนสอง หนึ่งชนสอง ส่วนห้านี้คือตัวเดียวนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ชอบแบบไหนคือ ดูแล้วก็พิจารณาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นของนอย เป็นของนอยปกตินะคะ นอยปกติ เมื่อวานวันที่สามนะคะ ที่นาคไม่ได้ทำลงนะคะหวยออกหกแปดหนึ่งเลขล่างศูนย์สี่นะคะ เพื่อนพี่เห็นไหมเนี่ยศูนย์ มันจะเว้นก็ไม่เกินหนึ่งงวดถึงสองงวดนะคะ เต็มที่สามงวดถ้าเป็นของฮานอยเนี่ยค่ะ เมื่อวานศูนย์โผล่นะ แต่ว่าวันวันนี้ไม่มีศูนย์นะคะ อ่าอันนี้ของวันที่สองเข้าที่สาม อันนี้สาม อันนี้หกกับเก้าอันนี้ไม่มี อันนี้เจ็ดกับสองเข้าที่เจ็ด อันนี้สองไม่มี หนึ่งสามศูนย์ อันนี้เข้าที่สาม หกกับสี่กับเก้าอันนี้หลุด นี่ค่ะ หลุดสามสูตรนะคะ เพื่อนพี่หลุดสามสูตร หลุดสามสูตรนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูแล้วก็แคปได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวน่าจะให้ดูของ นอย นี่นะคะ แล้วก็จะเอานอย วี ไอ พี เดี๋ยวนาคทวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นนอย วี ไอ พี นะคะ เพื่อนพี่นอย วี ไอ พี เมื่อวันที่สองนะคะหวยออกเก้าสองศูนย์ เลขล่างสองสี่นะคะที่นาคบอกว่าศูนย์มันเว้นสองงวดแล้วโอกาสที่จะมาก็คือมีนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่มาจริงๆอันนี้สี่ อันนี้สองกับห้าอันนี้แปดกับห้าอันนี้หลุดนะคะอันนี้สี่กับเจ็ดเข้านี่ อันนี้เก้าเข้าเก้านะคะอันนี้ อันนี้เข้าที่เก้า เข้าที่ศูนย์นะคะ แล้วก็อันนี้หนึ่งกับสี่เข้าสี่ อันนี้หลุดหนึ่งสูตรนะคะเมื่อวาน สูตรสองเข้าที่หลักหนึ่งแล้วก็หลักสามนะคะนาคลองคิดย้อนดูนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูนะสูตรสองได้สองได้สี่ได้ศูนย์นะคะสูตรสองได้สองได้สี่ได้ศูนย์สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งได้แปดกับได้หกนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วก็สูตรสามนะคะได้สามได้เก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะแล้วก็สูตรสี่ สูตรสี่นะคะก็คือได้สองกับได้หนึ่งสูตรห้านะคะสูตรห้าก็ได้หนึ่งกับได้เจ็ดสูตรหกนะคะได้สี่ได้หกหกกับเก้าตัวเดียวกันสูตรเจ็ดได้ห้ากับได้เจ็ดนะคะ หลักห้าคือตัวเดียวนะคะเนาะแต่กันเจ็ดนะคะ เพื่อนๆพี่ดูหลักเลขที่ชนนะ สี่ สี่ชนแค่สองสูตรนะคะ ส่วนสอง สองก็ชนแค่สองสูตรนะคะใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะ หนึ่งชนสองหกกับเก้าหนึ่งสองสามหกกับเก้าชนสามนะคะห้าห้านี้ตัวเดียวเจ็ด เจ็ดนี้แค่สองสูตรนะคะเนาะเพื่อนๆที่พี่ชอบสูตรไหนก็คือจัดไปนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะหน้าก็ดูจากหลักเลขที่ชนหาอะไรคะ ไม่มีของเลยค่ะตอนนี้ ใช่มันหมดค่ะ เพื่อนๆพี่ก็ดูจากสูตรที่ชนนะคะสูตรที่ชนเยอะ สูตรที่ชนเยอะที่สุดนะคะแล้วก็สูตรที่เดินดีแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของหน้านะคะถ้าเป็นส่วนตัวของหน้าหน้าก็ยืนนะคะยืนไปที่สูตรสองนะคะ หน้าก็ยืนไปที่สูตรสองนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าสูตรสองเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบดูง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะง่ายๆไม่ยุ่งยาก แล้วเราก็พิจารณา ดูนะคะว่าตัวเลขที่ชนคือตัวไหนแต่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้าก็คือสูตรสอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็คือทุกอย่างมันว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนพี่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะเนาะ ถ้ายังไงก็ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ